สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เรื่อง Play Safe เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาที่คำแรก S A I L I N G อ่านว่า sailing sailing แปลว่า การแล่นเรือใบ ต่อมาคำที่สอง S K I I N G อ่านว่า skiing skiing แปลว่า การเล่นสกี ต่อมาคำที่สาม C L I M B I N G อ่านว่า climbing climbing แปลว่า ปีนเขา คำที่สี่ S U R F I N G อ่านว่า surfing surfing แปลว่า การเล่นโต้คลื่น คำที่ห้า C Y C L I N G อ่านว่า cycling cycling แปลว่า ปั่นจักรยาน คำที่หก L I F E J A C K E T อ่านว่า life jacket life jacket แปลว่า เสื้อชูชีพ คำที่เจ็ด G L O V E S อ่านว่า glove glove แปลว่า ถุงมือ ถุงมือมีสองข้าง เป็นคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเติม s กันนะคะ คำที่แปด E L B O W P A D S อ่านว่า elbow pads elbow pads แปลว่า แผ่นรองข้อศอก แผ่นรองข้อศอกนั้นมีสองข้าง เป็นคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเติม s กันนะคะ คำที่เก้า K N E E P A D S อ่านว่า knee pads knee pads แปลว่า แผ่นรองเข่า แผ่นรองเข่ามีสองข้าง เป็นคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นต้องเติม s คำที่สิบ G O G G L E S อ่านว่า goggles goggles แปลว่า แว่นตากันน้ำ แว่นตากันน้ำเป็นคำนามพหูพจน์ ดังนั้นต้องเติม s และมาคำสุดท้ายคำที่สิบเอ็ด H E L M E T อ่านว่า helmet Helmet แปลว่า หมวกกันน็อก เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย